คเหนือ ร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาประจำปี 2568
ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารอำเภอเมืองเชียงใหม่ นายวีรพงษ์ฤทธิ์ลอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่พระสงฆ์ 59 รูป เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี 2568 โดยมีพระเทพสิงหวรจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล ที่วัดชัยมงคลอำเภอเมืองเชียงใหม่บรรยากาศการทำบุญวันอาสาฬหบูชาเป็นไปด้วยความคึกคักพุทธศาสนิกชนหมุนเวียนเข้าทำบุญที่วัดกันอย่างไม่ขาดสายตั้งแต่ช่วงเช้าถวายสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลา โดยเฉพาะบริเวณท่าน้ำปิงพุทธศาสนิกชนนำสัตว์น้ำมาปล่อยลงในแม่น้ำพร้อมอธิษฐานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไว้ภายภาคหน้านอกจากนี้บางส่วนนำเทียนพรรษามาถวายวัดในโอกาสที่วันพรุ่งนี้จะเป็นวันเข้าพรรษาอีกด้วยที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารอำเภอเมืองเชียงใหม่พุทธศาสนิกชนได้ทยอยการเดินทางมาเข้าวัดทำบุญในโอกาสวันสำคัญทางพุทธศาสนาภายในพระวิหารมีประชาชนถวายสังฆทานภัตตาหารเพลและกราบนมัสการพระศรีสันเพชรหรือหลวงพ่อโตองค์พระประธานในพระวิหารเพื่อความเป็นสิริมงคลนอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวและรับบรรยากาศการทำบุญในวันนี้ด้วยส่วนที่บริเวณวิหารลายคำซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวก็ถือโอกาสเข้ามาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยเช่นกันนอกจากนี้วัดพระสิงห์วรมหาวิหารได้เปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมหล่อเทียนเข้าพรรษาถวายเป็นพุทธบูชาในวันเข้าพรรษาอีกด้วย ที่วัดพระธาตุดอยกองมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนายเอกวิทย์มีเพียรผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนชาวแม่ฮ่องสอนร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในเทศกาลอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2568 แด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวน 27 รูปเพื่อให้พุทธศาสนิกชนมีส่วนร่วมกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร อำเภอเมืองลำพูน นายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในเทศกาลอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ประจำปี พ.ศ. 2568 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดลำพูน เพื่อสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณี และส่งเสริมให้ประชาชนร่วมกิจกรรมเผยแพร่พุทธศาสนา ถวายเป็นพุทธบูชา ที่วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร อำเภอเมืองแพร่ นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในวันสำคัญทางพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ประจำปี 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมพิธี โดยมีพระราชเขมากร เจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ที่วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตร ไหว้พระสวดมนต์ ฟังธรรมเทศนา นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา ถวายเทียนพรรษา และผ้าอาบน้ำฝน เนื่องในเทศกาลวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ประจำปี พ.ศ. 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี เพื่อสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณี และส่งเสริมให้ประชาชนร่วมกิจกรรมเผยแผ่พระพุทธศาสนา ถวายเป็นพุทธบูชา ที่ท่าเรือกวานพะเยาวัดติโลกอาราม อำเภอเมืองพะเยา นายณัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์ 55 รูป ในกิจกรรมงานเวียนเทียนทางน้ำกลางกวานพะเยา หนึ่งเดียวในโลกครั้งที่ 55 เนื่องในวันอาสาฬหบูชา โดยมีพระครูสุวรรณสูตรสุนทร เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพะเยา เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว ตลอดจนเป็นการส่งเสริมเผยแผ่พระพุทธศาสนา ที่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระอารามหลวง จังหวัดลำปาง นายชุติเดชมีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตร ถวายเทียนพรรษา เนื่องในเทศกาลอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2568 แด่พระสงฆ์ เพื่อใช้ในช่วงเข้าพรรษา ซึ่งเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมายาวนาน เพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนา อนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย และเป็นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ให้ตระหนักถึงคุณค่าของวันสำคัญทางศาสนา
ในขณะเดียว